สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครน ณ เวลานี้ครับ ก็มีข่าวออกมาจากทางฟากฝั่งของยูเครนอีกเช่นเคย โดยตอนนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือด ณ เวลานี้ครับก็คือบริเวณดอนบาส ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโดเนตและก็ลูฮาน เพราะเนื่องจากพื้นที่เหล่านี้ครับทางรัสเซียนั้นมีการวางเป้าหมายว่าจะยึดครองให้ได้ โดยข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในเขตของโดเนตโดยกองพลที่ ห้าสิบสี่ ของทางยูเครนครับก็มีการดักซุ่มโจมตีรถถังหลักของทางรัสเซีย ซึ่งอยู่ในเขตของโดเนตโดยทหารหน่วย เค สอง ของกองพลที่ ห้าสิบสี่ ของทางยูเครน ได้มีการใช้จรวดอย่าง Javelin ที่ได้รับจากสหรัฐโจมตีรถถังของทางรัสเซีย ซึ่งในคลิปนะครับก็คาดว่าจะเป็นรถถังหลักอย่าง ที เจ็ดสิบสอง ที่ถูกทาง Javelin นั้นพุ่งชน หลังจากการระเบิดจากการที่จรวดของ Javelin พุ่งชน สักระยะหนึ่งครับก็มีการระเบิดรอบที่สอง เนื่องจากว่ากระสุนที่บรรจุมาในตัวรถถังเกิดการระเบิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มีการแชร์คลิปวิดีโอการใช้ Javelin ของทางยูเครนที่มีประสิทธิภาพและสามารถเล่นงานรถถังของทางรัสเซีย โดยช่วงนี้นะครับก็จะมีข่าวออกมามากมายว่าทางรัสเซียนั้นสูญเสียทั้งรถถังยานเกราะรวมถึงยุทโธปกรณ์ทางทหารหลายๆอย่าง ถ้านับแค่ในดอนบาสนะครับก็สูญเสียมากมายแล้ว ที่มีข่าวการสูญเสียหนักๆของทางรัสเซียครับก็มาจากการโจมตีของทางยูเครนที่เกิดขึ้นบริเวณแม่น้ำซิเวอร์สกี้ในโดเนตนี่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่ทางยูเครนนั้นสามารถจัดการกับรถถังของทางฝั่งรัสเซีย โดยการใช้พวก anti-tank ที่ได้รับมอบจากทางฝั่งตะวันตก โดยแต่ละวันครับก็จะมีคลิปมีข่าวออกมาว่าทางยูเครนนั้นสามารถจัดการรถถังหลักอย่าง ที เจ็ดสิบสอง บางทีก็เป็น ที เก้าสิบ เอ็ม แต่การที่รถถังของทางรัสเซียนะครับถูกจัดการเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ก็จะมีบางคนบอกว่ามันคือรถถัง ที เก้าสิบ เลยนะ แต่ความจริงแล้วครับรถถังที่ทรงอานุภาพที่มีการผลิตขึ้นมาในโลกนี้นะครับ แล้วก็มีการพูดถึงว่ามันแข็งแกร่ง ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นรถถังอย่างเมอร์คาวาของทางอิสราเอลเป็น Mark Four เลย ก็ถูกจัดการจากพวก anti-tank ก็มีข่าวออกมาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รถถังของทางรัสเซียถูกจัดการนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ยูเครนจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าขาดการสนับสนุนจากทางฝั่งตะวันตกที่มีการส่งพวก anti-tank เข้ามาอย่างมากมาย และพวกมันครับก็สามารถทะลุทะลวงเกราะป้องกันของพวก ที เจ็ดสิบสอง และก็ ที เก้าสิบ ของทางรัสเซียได้ โดย anti-tank ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางฝั่งตะวันตกนั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามหลักของรถถังของทางฝั่งรัสเซียนอกจากเป็นภัยคุกคามของรถถังของทางฝั่งรัสเซียแล้วครับก็ยังมีพวกรถหุ้มเกราะลำเลียงพลพวกยานรบทหารราบที่มีเกราะบางกว่าพวกรถถังหลักอย่าง ที เจ็ดสิบสอง หรือ ที เก้าสิบ เอ็ม พวกนี้ครับโดน anti-tank เนี่ยนัดเดียวรู้เรื่องเลย โดยก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวที่ว่าทางรัสเซียนั้นจะมีการปิดเส้นทางที่จะมุ่งสู่ดอนบาสเพราะเนื่องจากว่าทางรัสเซียนั้นกำลังวางแผนที่จะควบคุมดอนบาสให้สมบูรณ์และเป็นการตัดการส่งกำลังบำรุงของทางยูเครนให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าในดอนบาสและก็ลูฮานซึ่งกำลังทำการต่อสู้อยู่ณเวลานี้นอกจากภัยคุกคามที่มาจากทาง anti-tank ทางรัสเซียครับตอนนี้กำลังเผชิญกับปืนใหญ่ของทางฝั่งยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากทางฝั่งตะวันตกโดยที่มีผลงานเด่นสุดณเวลานี้ครับก็คือปืนใหญ่อย่าง เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของทางสหรัฐโดยมันนะครับมีคำชมจากทหารของทางยูเครนเองซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบในการใช้ปืนใหญ่อย่าง เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งทหารยูเครนนะครับบอกว่าปืนใหญ่ของทางสหรัฐนั้นมันมีความแม่นยำมากและความแม่นยำของมันนั้นเหนือกว่าปืนใหญ่ของทางรัสเซียนอกจากนี้ครับปืนใหญ่อย่าง เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั้นยังมีกระสุนซึ่งเป็นกระสุนนำวิถีมีความแม่นยำสูงมากสหรัฐเนี่ยก็ส่งกระสุนแบบนี้เข้าให้ยูเครนด้วยโดยกระสุนนำวิถีนะครับมีพิสัยการยิงเนี่ยไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตรซึ่งยิงไกลกว่าปืนใหญ่ของทางรัสเซียที่เป็นรุ่นเก่าๆที่ถูกส่งเข้าไปในดอนบาสณเวลานี้ซึ่งสถานการณ์การสู้รบในดอนบาสณเวลานี้ครับต้องบอกว่าทางรัสเซียนั้นก็กำลังมุ่งมั่นที่จะยึดดอนบาสให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้มีทหารยูเครนอยู่ในพื้นที่ส่วนทางยูเครนครับก็ต้องการที่จะขับไล่ทหารรัสเซียออกจากดินแดนประเทศของตัวเองผมก็หวังนะครับให้สงครามในครั้งนี้นั้นจบลงโดยเร็วขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ